กูไม่มี
เอาดิเอาดิเอาดิ
โง่อีกละ
เออเอาดิเอาดิอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวใส่อีกใส่อีก
ควายดอกทำไมโชว์โง่ดอกทอง
เออเอาดิใส่เข้าไป
ต้นตีนมึงทีทำมาเปิดไมค์
เออเอาดิเอาดิเอาดิใส่เข้าไป
ก็กูไม่มีไม้กูหนียังไงมึงพูดดิ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวใส่เข้าไปอีก
ควายมาเปิดไมค์ดอก
เออเออ ซัด
ลาวไอ้เหี้ยกูเกิด
เออ
มึงกี่ลาวเนี่ยควายดูตัวมึงเล่นก่อนนะครับ
มากูเข้าไปสู่กลางไฟได้โง่
เอาดิเอาดิเออใส่เข้าไป
โตเหี้ยอะไรซัน
มึงขู่
ใส่
โจ
ไม่มีใคร
เข้าไปน้อง
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งกว่ากูอะ
กลัวหรอกค่ะอีควาย damage ก็ไม่มี
อย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด
เจ๋งอะเจ๋งอะไอ้
เดี๋ยวมันต้องอย่างนั้นแหละ
ใครจะไปกลัว
เหี้ยกูโลไหม
เพื่อนใส่เข้าไปอย่าไปกลัว
ตังก็ไม่มีอีควาย
เฮ้ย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 ค้างอะไรอะ
Turn off the lights.
ไวโอตัวเดิมแน่เลย
Can't miss.
Enemies missing.
Never hesitate.
First blood. Retreat! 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 On my way! Slayer has been defeated.
Spirits crying out.
Enemies missing.
Calling an airstrike.
Retreat!
Clear the area. Can hear the spirits crying.
An enemy has been defeated.
Spirits crying out.
An ally has been defeated. Ultimate is not ready. Enemy ultimate.
Army of one.
Dragon has been defeated.
ไม่ได้ด้วย
An ally has been defeated. You have been defeated.
โอ้โหแม่งเก็บ skill ด้วย
Go into that night.
ลบ
An enemy has been defeated. Ultimate is
ยิงไม่เข้าจน
Has been defeated. An ally has been defeated.
Darkness falls.
เล่นไม่ได้
Retreat! Let fly. Army of one.
Minions in Enemy dominating.
มันติดไปแล้ว พอกูเล่น carry แม่งก็ไม่มาเลี้ยงกูไอ้เหี้ยเอ้ย ยอ late game มันจะไม่ได้นี่อะดิมันจะไม่ได้ late อะดิ งงชิบหาย ไอ้เหี้ยพอกูเล่นป่าแม่งเลี้ยง carry เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้พอกูเล่น carry ไอ้สัตว์ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
An enemy has been defeated.
ตาย
Enemy legendary. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
แม่งเลือกคีล่าพลิกทายด้วยเล่นโคตรยากเลย
Enemy legendary.
ตานี้ถึงไม่ใช่หย่อนก็เล่นยากอยู่ดี มัน
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
แทนที่กูจะได้เล่นเอรันดอร์ ถ้าเอรันดอร์สู้ไวโออ่ะกดได้สบายเลย
Enemy legendary. Your tower has been destroyed. Enemy legendary.
แล้วทำไมถึงเล่นวะพี่ไอ้สองตัวนั้นข่าวคึ
Enemy
กอะไรกันอ่ะกูไม่เข้าใจ
งงว่ะทำไมเน็ตไม่ออกวะ เพื่อนเขาบอกออกไม่ออกที่แบบกูก็ต้องมานั่ง เปิดตึกหยอกอยากโชว์
กูเคลียร์คลิปกลางรับกลางให้อยู่อีดอกไม่แหกตาดูเหรอให้ออกแกเฉย กูเดินมาทางซ้ายแล้วอีสัตว์
อย่ามึนครับอย่ามึนครับผมยืนรอยืนไหนอะ
พวกมึ งไม่รักกูเลยพวกมึงไม่รักกูเลย
รอมาเอ้า
อีควายทำมาพูด
รอแล้วพี่ยืนไหน ทำไมใครยืน
เออด่ากันเข้าไปด่ากันเข้าไป
ยืนตั้งนานคืออะไรกูถอยไงมันเดินมาแล้วอีควาย
เออเอ้าเอ้า หลุด
คีล่ากด ulti มึงไม่แหกตาดูหรออีสัตว์
สมองมึงหลุดดอกจิก กูอยู่ตรงบ้าฟ้ากูเดินวนบ้าฟ้ามึงเดินออกมาอยู่หน้ากำแพงไหม
ปากดีควาย แล้วไม่มึงไม่มารับอีกลายอีสัตว์มาอยู่แค่นั้นหรอแล้วกูจะหนีไงกูไม่ได้มี
สวยสวยสวยด่าเข้าไป
skill หนี
สวยสวย
แต่มึง
มึงไม่แหก
สวยสวย
พุ่งเข้าไปเปิดอันตีได้มึงไม่มี
ตาดูหรอ
skill หนีแต่มึงพุ่งเข้าไปเปิดอันตีได้
ก็ คีล่ามัน ulti แล้วยังไงกูก็หนีไม่รอดยังไงกูต้องสวน
เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเออ
เหี้ยเถียง
โง่หรออี
ใส่เข้าไป
ไม่หยุด
ดอก
เหี้ยอ่ะมึงลองถามเพื่อนใครผิด
มึงสิเถียงอีสัตว์กูคนเล่น
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
มึงหรือกู มึงหรือกูถามเพื่อน
แล้วกูหนีไงกูหนีไงมึงตอบดิมึงเป็นคนเล่นหรออีควายแต่ละแนมามั่น
ใส่เข้าไปเอาอีกเอาอีกเอาอีกอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปยอมใส่เข้าไป
สมอง
อีดอก
ใส่เข้าไป
ไปไปไปอ่ะไปไหนก็ไปไปไม่
ใส่เข้าไป
แหม
มึงไม่
รับละ
กล้าทำมาเปิดไม่ด่ากูดอกทอง
ถอยทั้งคู่เลยสัตว์ใส่กันไม่หยุดตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ย
กล้านะมึง
กูบอกกูรับ
2-4
มึงสิเหี้ยอีสัตว์
บอกกูไม่รับงงอีดอกจิก
เออเอาดีเอาดี
กูไม่ได้บอกมึงไม่รับอีควายกูบอกเพื่อนไม่มารับกันแล้ว
เอาดี
เอ้ามึงบอกไม่รับมึงบอกกูไม่รับอย่าเถียง
กูจะหนีไง มึงรับคนเดียวแล้วกูจะ
เพื่อนไม่รับ
พูดนะ
หนีไงล่ะอีโง่อีควายสมอง
เหลือเชื่อ
กูมีไม้ควาย
อีกละ
เอาดี
มึง
มาช่วย
เอาดีเออ
มีแต่กูไม่มีกู
ได้ไหม
เอาดีเอาดีเอาดี
ไม่มี
เออฮะ
โง่อีกละ
เออเอาดีเอาดีอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวใส่อีกใส่อีก
ควายอีดอกทำไมโชว์โง่อีดอกทอง
เออเอาดีใส่เข้าไป
ต้นตีนมึงสิทำมาเปิดไมค์
เออเอาดีเอาดีเอาดีใส่เข้าไป
ก็กูไม่มีมาให้กูหนียังไงมึงพูดดิ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวใส่เข้าไปอีก
มั่นอีควายทำมาเปิดไมค์อีดอก
เออเออ สัตว์
ลาวไอ้เหี้ยกู
เออ
มึงสีลาวแหกตาดูตัวมึงเล่นก่อนนะ
เกิดมากูเข้าไปสู่กลางไฟได้โง่โ
เอาดีเอาดีเออ
ทำ
ตเหี้ย
มึง
ใส่เข้าไป
อะไรทำโจ
ขู่ไม่มีใครกลัว
ใส่เข้าไปน้อง
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งกว่ากูอะ
หรอกค่ะอีควาย damage ก็ไม่มี
อย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด
เจ๋งอะ
อีสัตว์
เดี๋ยวมัน
เจ๋งอะไอ้
ใครจะไปกลัว
ต้องอย่างนั้นแหละเพื่อน
เหี้ยกูโลไหม
อีดอก
ใส่เข้าไปอย่าไปกลัว
ตังก็ไม่มีอีควาย
เออ
กูโลไหม
แต่ละแน่
กูอ่ะไม่มีตังค์ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยมึง
โตคือ
มึงไม่รู้จักโลมเหรอ
อะตัดเว็บกลางไอ้เหี้ยรอเลี้ยว
หลุดนะสมองมึง
กูไม่รู้จัก
กูดูอยู่
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นอา
กูอ่ะไม่มี
ตัว
รีเนียแล้ว
ตังค์อ่ะดูดิ
บ้านพ่อมึงแบบนั้นกูไม่รู้จัก
หลอนไอ้เหี้ย
เออเอาดิ
หรอกอีควายโลมทำอะไรได้บ้าง
ไม่รู้จักเลย
เอาดิเอาดิเออเออเออเอาแม่
มึงทำอะไรบ้างเอ่ยทำมามั่น
แล้ว damage มากกว่า
งดิใส่ดิอย่า
ดอกทอง
มึงไอ้โง่
ไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปหยุดเออใส่ไป
ไปแจก เลิศมึงมั่นเนาะมั่นกล้ารับ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
damage มากเนาะไม่ได้ทำเหี้ย
เออเออ
เนาะ
อะไรไปรับ damage ตายอยู่คนเดียว
เออใส่เข้าไปใส่เข้าไปอย่าไปหยุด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 เออใส่เข้าไปลูก
ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ทำอีสัตว์สารเนทำมาพูดควายกล้าเปิดในอีดอกทุเรศจะแห
ไอ้เหี้ย
เรากันบนบ้านก็ได้นะเพื่อน
กตาดูทอดูสภาพมึงก่อนอีสัตว์
อุ้ยอุ้ย
ทุเรศ
อุ้ย
เหี้ยมั่นมาเปิดในด่ากูอีควายกูหนีไม่ได้อยู่แล้วกูไม่ได้โง่กูคนเล่นค่ะ
เออเออเอาดีเอาดีเออเออเออ
เอ้าก็ไปโชว์โง่ไปเคลียร์
ดอกกล้ามา
ดีเอาดี
ลึกไง
สอน
เอาดี
โง่ปะ
บอกแม่มึงนะโซโง่แม่งมาบอกกูอี
เอาดี
โง่ปะ
ดอก
เออ
โชว์โง่เลนกลางลึกปะ
เอาดีเอาดีเอาดีเออใส่เข้าไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ก็กูต้องยังไงกูก็ต้องมาโซอยู่แล้วไม่มีใครโซดีควาย
อื
เอาดี
โซนอะไรได้
มึงทำอะไร
dark แล้วโซนอะไรโ
เออเอาดี
ได้
ซนใคร
เอาดี
ดาร์กเหี้ยอะไรล่ะตอนแรกยังไม่ได้อีสัตว์ยังไงกูต้องมาเคลียร์กลางแค่จะแยกดันเลนแล้วลองตกใจมึงให้
เอาดีเออ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเออใส่เข้าไปอีก
สมองไอ้เหี้ย ได้ dark แล้วไอ้
มึงอะไม่มี
ใส่เข้าไปอีก
เหี้ยเขาออกกันหมดแล้ว
สมอง
ใส่เข้าไปอีก
มีแต่มึงยังไม่ออก
ใส่เข้าไปอีก
ก็บอกไม่ได้มึงเป็นอะไร
ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก
ไม่ได้
ควาย
เอออย่าไป
ว่ะ
โง่เหรอกู
กลัว
ออกไม่ได้
คนเล่น เป็นที่อะไรพูดมาให้คำพูดดอก
เออเออเอาดี เอาดี
ออกไม่ได้ว่ะ
ใส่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 อย่าไปกลัว
อีควายทั้งเกมเกมแพ้เพราะมึงอีสัตว์ทำอะไร
ออกไม่
เออเอออย่าไปกลัว
ไม่ได้
ได้ว่ะ
น้องใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเองอย่าไปกลัวเอง
ทุเรศอีสัตว์กล้ามาพูด
เอาคำเอาคำดิเอา
อย่าไปกลัว
สภาพอีเหี้ยทำอะไรไม่ได้ทั้งเกมกูละงงกล้ามาพูดอีดอกเกมเล่นยากเพราะมึงรู้ตัวบ้างค่ะเลือกตัวดีมาอีสัตว์เลือกตัว
คำอ่ะ ไอ้ ไม่สมองสมองมึงหลุดแล้วแหละไอ้เหี้ย ใช่
meta มาแต่เล่นโง่อีควายสัตว์และเนกู
เสียงเกิด
หึ
เลือกตัวตก meta กูยังเล่นดีกว่าแม่มึงสัตว์ดอกทองตาเก
เออเอามาดิเอามาดิเออเอาเล่นพ่อเล่นแม่กันแล้ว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 เล่นบุปการีกันแล้ว
กล้ามาเปิดไมค์ด่า อีดอกเล่นเกมเล่นไม่ได้เพราะมึงคนเดียวค่ะเดินเกมไม่เป็นเนาะอีสัตว์
เออ เออเอามาดิ
แต่ละแน่กล้ามาเปิดไมค์อีควาย
ใส่เข้าไปดิเออเออเออเอาอีกเอาอีก
มั่นหรอกูละงง
มันต้องอย่างนั้นแหละ มันต้องอย่างนั้นแหละ
ไม่เข้าใจ
กูเดินเกมไม่เป็น
ไอ้อย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปกลัวดิไอ้เหี้ย
เดินเกมไม่เป็น
เดิน
ไอ้เหี้ยนี่ผ่อนละ
สภาพเดินเกมเป็นแบบมึงอย่างนั้นน่ะนะ
หมา หมาเริ่มหยองหมาเริ่มหยอง
เดินเกม
กล้า
เฮ้ยอย่า
ไม่เป็นว่ะ
อีสัตว์อีดอก
ผ่อนดิหมา
ไอ้เหี้ยกูเดินเกมไม่เป็นมึงฟังกูกูเดินเกมไม่
กล้านะมึง
เออ
เป็น
เอามึงแหกตาถามเพื่อนดูค่ะเกมเล่น
เออเออเออ
เอา
ยากเพราะใครอีควาย
ก็กูเดินเกมไม่เป็นไง
โง่
เออเอออย่า
ก็กูเดินเกมไม่
ก็โง่อย่างนี้
ดินเกมไม่เป็น
เหี้ยหมาแม่งยอมอ่ะทุกคน
กูเดินเกมไม่เป็นไง
ไอ้เหี้ยห มาไม่ใส่ละ
ก็มึงเล่นโง่มึงไม่ต้องมาพูดเดินเกมไม่มึงเล่นโง่มึงไม่ใช่เดินเกมไม่เป็นมึงเล่นโง่อีควาย
ใจเย็น
มั่นอีดอก
มันเปิดได้ปะอ่ะมึงทำอะไรได้
จะอ้วก
มึงทำอะไรได้
ไม่ได้เป็นยืนโง่เหมือนมึงใครอีควายยืนไปทำเข้าไปทำอะไรใครอีควายอีสัตว์แต่ละแน่เข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้มั่น
กูลงไปไม่ได้นะลิงอยู่ขวาเพื่อน
ไม่ใช่ตัวจ่าย damage กูหายงง
กูละ
มึงเข้าไปค้ำให้โง่โชว์โง่เห็นไหมร้อย
อีควายมึงเข้าไปอยู่คนเดียวไงอีโง่เข้าไปไม่บอกเพื่อน อีดอกใครจะไปยืนค้ำให้มึงทันล่ะ
ไอ้เหี้ย
ควาย
มึงมีลูกตาเปล่าวะ นี่เกลียดเถียงกับมึงแล้วไอ้ดอกปิด
ก็มึงก็ปิดไมค์ไปมึงปิดไมค์มาหาเรื่องกูมึงสิเป็ดสัตว์
ปิดไมค์ไป ในสาธารณะนะ
เหี้ย อีดอก
อย่าไปยอมอย่าไปยอมเฮียหมามันผ่อนว่ะทุกคนหมามันหยองว่ะ
เฮ้ย สมองส่วนซีรีบัมของมึงแม่งไม่ทำงานแล้วแหละกูว่านะ
เลิกกันสมองเศษค่าขยะมึงไงอีควายไม่มาพูด
เออเอาดิ ใส่เลยเฮียอย่าไปกลัว 35
โอ้ซีบัมไม่ทำงานแล้ว
เศษสวะทำมาพูดอีควายกล้าที่จะเปิดไมค์
เฮ้ ย
เกิดแค่นั้นอะ
กู
จะด่า
มาดิ
สงสารมึงว่ะ
ก็ด่าให้เป็นก่อนนะมึงอ่ะสงสาร
มาดิ มาดิมาดิ มาดิ
ไอ้เหี้ยกูสงสารไอ้เหี้ย
หนังหน้า
มาดิเฮียอะไรอะ
ซีรีบัมมึงอ่ะไอ้เหี้ยสมองมึงไม่ดีแล้วอ่ะมึงกลายเป็นคนพิการไปแล้ว
มึงเป็นเฮียอะไรกันอะ
มึงรอแหกตาดูค่ะว่าใครใครได้เอง
เพื่อน
อุ๊ย
มันอีควายตัวมันทำอะไรไม่ได้นะอีสัตว์เกมเล่นยากเพราะมึงคนเดียวอีควายเดินเกมแหกอะไรมาทำให้เพื่อนเล่นไม่ได้ทั้งเกมอีทุเรศอะไร
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
สัตว์
Your team has destroyed a tower.
แต่กูรู้ว่าหน้าเหี้ยด้วยนะสันดานเหี้ยอย่างนี้อีควาย
เฮ้ยเราไม่เล่นกลางกันต่อ รับกูรับกูรับกู เฮียอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูขอร้องละเฮียอย่าทิ้งกู
อีดอก มัน
เลยจะไม่เป็น
ขอร้องอย่าทิ้งกูมึงทะเลาะกันมึงอย่าทิ้งกู
เหี้ยกูจะร้องอะไรเหี้ย
มึงอย่าทิ้งกู
ร้องไปเลยค่ะ
อยากร้องแต่ร้องไม่ออกว่ะน้อง
อีลิงอีโง่อีม้าอีควาย
เออเอา
แต่ละเนี่ยต้นตีน
อย่าไปกลัวดิไอ้เหี้ยหมามันหยองอะทุกคนมันโดนด่ามันหยองอะ
กล้าอย่าเปิดไมค์อีควาย เปิดไมค์แล้วพูดเท่านี้ไม่ต้องเปิดค่ะรำคาญอีโง่
เอ้า กูไม่ได้ปากแซ่บเท่ามึงมึงฟังกูด้วย
เออเอาดิเอาดิ เจ๊หมา
ก็ไม่ต้องเปิด
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้
มันเปิ
ทีหลังมึง
ของ
ดไมค์เปิดเขาก่อนนะ
จำไว้เลยนะอีควายไม่ต้องมาด่า
ไอ้เหี้ย
แต่พอ
คนอื่น
แต่ไอ้คนที่มึง
โดนด่าแล้ว
กู
พูดไม่
แม่งเงียบ
รำคาญ
มีเหตุผลคือมึงไอ้ที่ไอ้ดอกจิก
อะเจ๊ ไอ้รับกูก่อนรับกูก่อน
ไม่มีเหตุผลอะไรมึงมาด่ากูก่อนอีควายอย่ามาสั่นละ
เออเอาดิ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 
เอาแล้วมึงเล่นโง่ไหม
เนนะอีโง่
มึงโชว์โง่ไหมช็อต
ไม่
เฮ้ย
นั้นมึง
โง่โชว์
ใจเย็นเฮ้ยเฮีย
ก็ยอมรับมึงยอมรับ
โง่ยังไงไม่ยอมรับค่ะกูไม่ได้โชว์โง่อีควาย
เออใส่อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด
1-5ไม่ยอมรับ
เฮียอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด
ไม่ต้องมาเสือก
อ๋อ
สารเนอีควายดอกทองกูเล่นได้ก็กู
เออนี่แหละเกมอย่างเงี้ยสนุก
แตกตาดูตัว
เฮียอาวีมันต้องอย่างงี้ดิวะ
อีดอกตัวเมตาทำอะไรไม่ได้
เออเอาอีกใส่เข้าไปอีกอย่าไปกลัวเฮียมึงอย่าหยองดิหมาไอหมามันหยองอะเจ๊
โง่ แตกตาดูทั้งเกมไม่ทำแยกอะไรเลยกูละงงกล้ามาเปิดไม่ด่ากู
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ช็อตเดียวกูละโอ๊ยอยากจะขำจัง
เอาดิเอาดิหมามึงอย่าหยองดิเพื่อนหมาแม่งหยองว่ะทุกคน
มึงเปิดไมค์มาด่าดิมึงอย่ามาปิดอีควายน่ารำคาญต้นตีน
เอาบอกให้กูปิดไมค์งง สมอง cerebrum ไม่ทำงานแล้วเนี่ยเห็นไหม
อะไรคือมันอะไรที่มึงพูดคืออะไรกูละงง
สมองส่วน cerebrum ของมึงอ่ะที่อ่ะมันไม่ทำงานแล้ว
ซิลิบัมคืออะไรซิลิบัมคืออะไรมึงคิดแม่มึงหรอ
มึงเรียนหนังสือไหมเนี่ยไอ้
ไม่
เฮ้ยเฮีย
ที่เรียน
ได้เรียนไงอีโง่กูเลยถามมึงอ่ะ
อย่าทิ้งกู กูโดนลิงชุบมึงอย่าทิ้งกูได้ป่ะกูขอละกูยกมือไหว้ละเฮียมึงจะทำเฮียอะไรกันมันอย่าทิ้งกูเพื่อน
เดินเกมควายแบบมึงไงกูไม่ได้เรียน ไปบอกแม่มึงค่ะไม่ต้องมาบอกกูซิลิบัมหีแยกหีตุ้ยหีหมาแล้วก็ไม่รู้ต้นตีนควาย
เฮ้ยไหวนะ เฮ้ยเฮียไม่อยากเปิดไมค์วะปล่อยมันตีไหม
อีดอกทั้งเกมทำหีแยกอะไรบ้างกู
เฮียหมา
ละงง
ลิง
ลิงมาย้อน ป่วย ตั้งหมา
อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูเอากูกลับเอากูกลับด้วยเอากูกลับด้วยจะทะเลาะจะอะไรกันเอากูกลับด้วย
คน กล้ามาเปิดไมค์ควายเป็นใครกูละงง
ยุงกัดสัตว์ เออจะทะเลาะอะไรกันอ่ะ เอากูกลับด้วย
Turn off the lights.
บูลลี่การศึกษากันซะแล้วเมื่อกี้มันด่าบุปการีกันเละเลยเจ๊ คือจะด่าจะอะไรกันนะขอให้มันแบบว่าอยู่ในขอบเขตด้วยบางทีมันก็แบบลามปามเกิน
ตัวเองโชว์เดี่ยวทั้งเกมอีควายทำมามั่นทำมาพูดอีสัตว์ทำอะไรไม่ทำอีควายตายไปเก้ากูละงง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำเสียงแหกอะไรครับ
เมียรับกูด้วยเฮ้ยกูต้องจัดการอะไรวะ
อีโง่ กลัวก็โหดอีสัตว์
เออใส่เข้าไปอย่าไปกลัว
I'll give you a head start.
อย่าไปกลัว มึงอย่าหยองดิหมาเฮียมึงเปิดกันแล้วมึงอย่าหยองดิอย่าหมาแม่งหยองว่ะ
มั่นมากกูละงงไม่เข้าใจ
หลังจากนั้นเพื่อนนอน
An ally has been defeated.
Calling an airstrike.
เพื่อนเลย ตอนที่กินอยู่เนี่ย
Ultimate.
มันมา เพื่อนเรา เปิดเลยครับพี่ตั้งไว้นะ
ไอ้เชี่ยไม่ถึง
ไป
พัดกูเกิดขนาดนั้น
Onslaught.
ไหน
ไอ้เหี้ยเจ็บติดไม่ติดว่ะ เฮ้ยอย่าทิ้งกูทำอะไรกันน่ะเฮียดูกูด้วยเพื่อน
โอ้ ไปเสีย
อย่าไปกูหยองอย่าไปหยอง
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเล่นได้นะเนี่ยเพื่อน
เราได้ยิงกระช้างเนี่ย
Bloodbath.
ตอนได้ยิน
โอ้
ตีดัง
เฮ้ยถอยเพื่อน
ตีดังตีดัง
Enemy ultimate.
รักปะ เชี่ยทำอะไรเอากูกลับด้วยเอากูมาแล้วกูกลับด้วยเพื่อน เอากูมากูกลับด้วยเอากูมาเอากูกลับด้วยเฮ้ยเอาเปิดเหรอเปิดจริงดิ เฮียกูว่าตายหมดดูจากทรง เฮียคีร่าเพื่อน เฮีย มึงเปิดกันมึงกูว่าแตก
กันก่อนที่ได้
กูดูจากทรงละดูจากทรงละ น่าจะตาย
Team has destroyed a tower.
ร้อน
โอ้ยเฮียและแทนที่
ถอยเพื่อน
ใครวะไอ้เชี่ย
Shut down.
ไอ้เชี่ยหมามึงไม่ไปบังให้กูมึงไม่ไปดูข้างหลังวะโอ้เซ็ง
An ally has been defeated.
วะ โอ้ยเฮียสรุปโง่กันทั้งคู่
Enemy double kill.
ไอ้เฮียมึงเลิกทะเลาะกันแล้วมึงกันกูเนี่ยชนะแล้วเมื่อกี้คือมันไม่มีคนกันผมอะเจ๊ เอาดิเอาดิเออเคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ wave ก่อน เออสวยสวยแม่งไม่มี
ไปไหมเพื่อน
wave ละแม่งไม่มี wave ละ ไป
เพื่อนสวยมาก
เอาเฮียตายเฉยเฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยนิดเดียว
โอ้ยเฮียคีล่าแม่งยังไม่ตายเลยมึงเนี่ย 17-0 กูจะฆ่ามึงไอ้เฮียคีล่า
Calling an airstrike.
กูเอาหมดกูเอาหมดแค่นั้นกูเอาหมด กันกูกันกูกูเอาหมดกูเอาหมดแค่นั้นนะไอ้เหี้ยคีร่าเกิด กูเอาหมด
ผม
เจ็บคอหมดแค่นั้น
ชนะละ
บ้า เชี่ยมาดี มาดีกูบอกแล้วว่ากูเอาหมดแค่นั้น เหี้ยกลับมาชนะได้ไงเนี่ย กูสอยป้อม กูสอยป้อมกูไม่สนกูแชมป์โปรลีกอาสัตว์ เอาให้กูได้เล่นกูบอกแล้วใหญ่กูได้เล่นแค่นั้นน่ะเฮีย แชมป์ จากเกมตามเฮียเป็นล้านมั้งไอสัตว์กลับมาชนะ กูกันกูแค่นั้นน่ะให้กูได้ยิงกันจบแล้วไอสัตว์แม่งด่ากันอยู่นั่นน่ะแล้วก็ไม่เอากูเลยไอเฮียพากูไปไอเฮียไม่พากูกลับด้วยพากูไปแล้วก็ทิ้งกูเหลือเชื่อพวกมึงอ่ะเฮียแต่ละคนน่ะ
I hear the dark summons.
แชมป์ เอากูไปแต่ไม่เอากูกลับ ไอ้คีร่าตายปะใครฆ่าคีร่ากูปะกูเป็นคนฆ่าปะหรือแม่งไม่ตาย